สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่อง ท่องเที่ยววิถีชีวิตวัฒนธรรมชุมชนนะครับ แล้วก็เมนูเมนูอาหาร ที่อร่อยอร่อยในพื้นที่ของพะเยาและภาคเหนือนะครับ ช่วงนี้จังหวะนี้ ทีมงานของ MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมยังตะเวนอยู่ในพื้นที่จังหวัดพะเยานะครับ ยังไม่ได้เดินทางไกลออกไปนอกพื้นที่นะครับ คิดว่า รอสักระยะหนึ่งนะครับ ปลายฝนต้นหนาวนะครับ เข้าสู่บรรยากาศฤดูหนาวนะครับ MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมคงจะมีโอกาสได้พา เอฟ ซี ได้ไปพักผ่อนชมบรรยากาศของเมืองเหนือนะครับ วันนี้นะครับ มีโอกาสเข้ามาทำบุญไหว้พระ บน วัดพระธาตุดอยจอมทองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาของเรานั่นเองนะครับ นี่พวกเป็นวิหารนะครับ เป็นวิหารอของวัดพระธาตุดอยจอมทองนะครับ ก็จะ เป็น บรรยากาศนะครับ มีเสียงดนตรีทางล้านนานะครับ เดี๋ยวยังไงขออนุญาต เอฟ ซี ไหว้พระก่อนก็แล้วกันนะครับ ครับ ก็เป็นทีมงานของ MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมอีกอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็กำลัง ไหว้พระขอพรนะครับ คร หลังจากที่ เราได้ไหว้พระขอพรเสร็จเรียบร้อย ในวิหารนะครับเราก็จะพา ท่านผู้ชมออกเดินชมบรรยากาศรอบๆนะครับ รอบๆบริเวณ วิหารของวัดพระธาตุดอยจอมทองนะครับ ตามมาเลยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศทั่วๆไปก็จะมีพระ พระพุทธรูป สำหรับที่จะ ไหว้สักการะบูชานะครับ มุมนี้ จะเป็น พระเจ้าทันใจนะครับ ก็จะมีความเชื่อนะฮะ สำหรับคนล้านนาเรานะครับการไหว้ การที่ได้มีโอกาสมาไหว้พระเจ้าทันใจนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถที่จะขอพร ได้ ดังใจที่เราปรารถนานะครับแล้วมีความไว สมใจปรารถนาอีกเช่นกันนะครับ ส่วนนี้นะครับ ก็คือ พระธาตุดอยจอมทอง นะครับ ก็จะมี คำไหว้พระธาตุจอมทองนะครับโดยการตั้งนะโมสามจบนะครับ อิมิสอิมัสมิงเกสาธาตุโย วามเก อัตถิธาตุปิธาตุ โลหะปัปพตังทักขินังมหาชุนทังอหังวันทามิศิรสานะครับ ปกติก็จะตั้งนะโมสามจบนะครับ เป็น คำไหว้พระธาตุจอมทองนั่นเองนะครับ ต้นจำปานะครับต้นจำปานะครับปลูก อายุนานมากนะครับปลูกมีอายุนานมากนะครับตั้งแต่สมัยที่มีการก่อสร้าง พระธาตุที่นี่นะครับพระธาตุดอยจอมทองนี่จะมีการบูรณะนะครับ หลายรอบแล้วนะครับตอนนี้ปิดทองเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับ มีการปิดทองเรียบร้อยเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีความสวยงามนะครับจะมีความสวยงามมากๆเลยนะครับ ถ้า เอฟ ซี หรือนักท่องเที่ยวท่านใดได้มีโอกาส ผ่านมาทางจังหวัดพะเยานะครับหลังจากที่ได้ชมบรรยากาศชายกว้านเรียบร้อยนะครับแวะขึ้นมาครับไม่ไกลนะไม่ไกลจากวัดพระเจ้าตนหลวงหรือวัดศรีคมคำนะครับเพราะขึ้นมาข้างบนนี้ก็จะมองเห็น วัดศรีคมคำแล้วก็มองเห็นทิวทัศน์ของกวานพะเยานะครับ นับว่ามีความสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ นี่เป็นบรรยากาศ รอบๆนะครับ ของพระธาตุดอยจอมทองนะครับ สำหรับชาวพุทธเรานะครับ ผมคิดว่าและก็มีความเชื่อมีความศรัทธาในพระพุทธศาสนานะครับ การที่ เรามีโอกาส ได้ไปกราบไหว้พระธาตุต่างๆ พระพุทธรูปต่างๆที่มีประจำวัด ต่างๆเหล่านั้นที่เราได้ผ่านไปนะครับก็จะทำให้จิตใจเราสงบร่มเย็นนะครับเพราะฉะนั้นเป็นความเชื่อที่ชาวพุทธได้เชื่อถือนับถือกันเคารพกันมานานเพราะฉะนั้นยังไงก็ถ้ามีโอกาสก็คงจะได้ ผ่านไป วัดต่างๆที่มีความสำคัญ ในแต่ละจังหวัดในแต่ละพื้นที่นะครับ ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิม ก็จะ ถือโอกาส แวะไหว้พระขอพร สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดต่างๆเหล่านั้นเพื่อจะ ให้ เอฟ ซี ของช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับให้เราเป็นชาวพุทธที่ มีความสงบร่มเย็นนะครับมีความโชคดีนะครับการ รักษาศีลห้า ถือว่าเป็นสิ่งที่ ควรคู่นะฮะควรคู่ไปกับพวกเราในการใช้ชีวิตประจำวันนะครับก็จะเป็นมงคลชีวิตของพวกเราด้วยนะครับยังไงนะครับ สำหรับวันนี้ MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมนะครับก็ต้องขออวยพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่อยู่บนพระธาตุ วัดพระธาตุดอยจอมทองจงคุ้มครอง เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่ ดูแลและก็ เข้าใจว่าได้ติดตามช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมของเราอยู่แล้วนะครับก็ขอให้มีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน อย่าให้มีความเจ็บป่วยนะครับสุขภาพแข็งแรงมีความโชคดีเงินทองไหลมาเทมานะครับหน้าที่การงานก็ก้าวหน้านะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับสำหรับวันนี้ MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมต้องขอลา เอฟ ซี ไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ